ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าการไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรีนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาขออนุญาตติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่าเรามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Enphase Microinverter กับหน่วยงานการไฟฟ้า ในฐานะผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์อินเวอร์เตอร์ครับ โดยการอบรมครั้งนี้เป็นการอบรมภายในให้กับหน่วยงานการไฟฟ้านครหลวง มีผู้เข้าอบรมทั้งหมด 32 ท่านด้วยกัน หัวข้อในการอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของหลักการการทำงานของระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม ข้อดีข้อแตกต่างจากระบบอื่นๆเนาะ การสำรวจหน้างาน แล้วก็ข้อจำกัดของการสำรวจหน้างานนะครับผม การออกแบบและข้อจำกัดในการออกแบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะ รวมถึงการในส่วนของการติดตั้งและข้อจำกัดในการติดตั้งนะครับผม รวมถึงวิธีการใช้งานโดยแอปพลิเคชันของ Enphase ด้วยนะครับ wiring ตู้ประกอบตู้นะครับไปเราไปดูบรรยากาศการอบรมกันดีกว่าครับผม เสร็จไปเรียบร้อยนะครับกับการอบรมให้กับพี่ๆหน่วยงานการไฟฟ้านครหลวงเขตธนบุรีนะครับจริงๆก็แอบเกร็งอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าพี่ๆมีความรู้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับเทคโนโลยีของ Enphase ค่อนข้างใหม่ดังนั้นเราก็เลยต้องมาอบรมเพื่อแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ต่างๆให้กับทางพี่ๆการไฟฟ้าเขาได้รู้จัก Enphase Microinverter มากขึ้นครับผม
Enphase Microinverter รับประกันยันลูกบวช